ด้านวิจัยและพัฒนานะครับและควบคุมคุณภาพของบริษัท Life Group นะครับนี่คือบรรยากาศภายในโรงงาน นะครับเป็นเครื่องจักรที่ทันสมัยนะครับแล้วก็ ใช้ระบบ AI ก็คือเป็นระบบ auto ทั้งหมดนะครับนี่คือตัวสกัด สารสกัดจากต้นไม้ที่ผมพูดถึงก็คือสมุนไพร และอุปกรณ์ที่สำคัญมากในการระเหยท่านประธานเลือกใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Vacuum Belt นะฮะเป็นลักษณะของการทำให้ระเหยแห้งโดยใช้สายพานเห็นแท่งยาวๆนี้ไหมฮะเป็นท่อเหมือนแคปซูล นะครับตอนสมัยผมเรียนปริญญาเอกที่ออสเตรเลีย ผมเคยเห็นเครื่องนี้ ตอนนี้ผมไปเรียนสูงกว่าระดับปริญญาเอกที่ญี่ปุ่น ผมเคยเห็นเครื่องนี้ แต่ผมไม่เคยเห็นเครื่องนี้ในประเทศไทย และผมมาเห็นที่ Life Group International ครับ ทำไมท่านประธานถึงลงทุนใช้เครื่องนี้มูลค่า30กว่าล้านเครื่องนี้จะค่อนข้างละเอียดในเรื่องของ flavor and fragrance ก็คือเรื่องของกลิ่นหรือว่าสาร sensitive นะครับเหมือนเรารับประทานอาหารนะครับเราทานข้าวระหว่างข้าวหอมมะลิกับข้าวธรรมดาเนี่ยเรารู้สึกอันไหนอร่อยกว่ากันครับ ข้าวหอมมะลิใช่ไหมทั้งที่มันก็เป็นข้าวเหมือนกันใช่ไหมฮะข้าวหอมมะลิมันจะมีกลิ่นมี flavor เขาเรียกว่ามีสารตัวหนึ่งที่เป็นสารที่ธรรมชาติมันสร้างขึ้นมาชื่อ 2-acetyl 1-pyrroline นะเพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆที่สกัดออกมานะฮะจะต้องคงอยู่เล็กๆน้อยๆท่านก็ขอให้อยู่จึงต้องทุ่มทุนนะมูลค่ามหาศาลเพื่อมีเครื่องนี้และเป็นเครื่องเดียวในประเทศไทยครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าสารตัวนี้มันยังอยู่นะฮะสารที่โอเคมากๆที่ธรรมชาติมนุษย์สร้างขึ้นมา มันยังอยู่ในผลิตภัณฑ์มันยังโอเคอยู่นะเราก็ต้องมีเครื่องตรวจนะครับผมก็เลยขออนุมัติท่านประธานบริษัทดร.ธนกรแสนศิเลิศก็ขออนุมัติว่าเราต้องมีเครื่องเครื่องหนึ่งชื่อว่า Gas Chromatography Mass Spectrometry นะครับก็คือ GCMS เครื่องนี้ยังไง เครื่องนี้นึกถึงนักกีฬาโอลิมปิกไปแข่งโอลิมปิกครับ แข่งเสร็จปุ๊บได้เหรียญทอง นะฮะปรากฏว่าเขาก็เอาคนที่ได้เหรียญทองมาตรวจฉี่ตรวจปัสสาวะตรวจเลือดพบว่าเจอยาโดปเข้าใจไหมฮะเขาก็ริบเหรียญทองออกใช่ไหมฮะ เขาตรวจเจอได้ไงเขาใช้เครื่องนี้ตรวจ มันจะตรวจเจอหมดเลยครับว่ามีอะไรอยู่ในนั้น เหมือนกันครับ นะฮะเวลา โรงงานเนี่ยนะครับรับสมุนไพรจากชาวบ้านที่มาขายเป็นวัตถุดิบให้โรงงาน นะครับถ้าเป็นใบๆอย่างเงี้ยเราก็แยกได้ใช่ไหมครับว่ามันคือดอกอะไรอะไรพวกเนี้ยแต่ตอนมาเนี่ยมันอบแห้งมาแล้วเข้าใจไหมฮะ บางทีเขาอาจจะเอาหญ้าคามาผสมเข้าใจไหมฮะเหมือนเคยเห็นเขาขายกุ้งแล้วใส่ตะกั่วเข้าไปไหมให้น้ำหนักเพิ่มอ่ะ เข้าใจไหมฮะถ้าเราไม่ตรวจก็ไม่เจอเข้าใจไหมฮะเครื่องนี้จะตรวจว่าเถาวัลย์เปรียงคือเถาวัลย์เปรียงหรือไม่เพราะฉะนั้นให้มั่นใจเลยว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกไปสู่ผู้บริโภคเนี่ยชัดเจนทุกตัวนะครับเพราะว่าตัวนี้เรานำเข้ามาแล้วมูลค่า7ล้านอยู่ที่ Life Group เรียบร้อยโอเค พูดง่ายๆก็คือ ทางบริษัทยินดีลงทุนเพื่อ ตรวจตัวเองครับไอ้เรื่องส่งให้คนตรวจเนี่ยเราส่งอยู่แล้วเพราะว่าก่อนจะได้อย.ได้ฮาลาลได้ HACCP ได้ GMP จะต้องส่งให้ตรวจก่อนก็คือ Central Lab นะฮะแต่ก่อนส่งตรวจเราตรวจตัวเองก่อนด้วยเครื่องนี้นะครับนอกจากนั้นยังไม่พอผมบอกว่าท่านประธานครับท่านผอ.ครับต้องมีอีกเครื่องหนึ่งขออีกเครื่องหนึ่งเถอะมันต้องมีอุปกรณ์เสริมนะฮะเขาเรียกว่า library ห้องสมุดนะฮะต่อครับ ห้องสมุดที่ว่าเนี่ยต้องซื้อจากสถาบันนี้ครับ NIST National Institute for Standard and Technology แห่งสหรัฐอเมริกามูลค่ามหาศาลนะฮะคือเราจะตรวจมันยังไงนี่คือแคมปัสนะฮะคือสถานีที่เขาทำห้องสมุดห้องนี้นะฮะซึ่งห้องสมุดห้องนี้ก็คือ database จะมีเฉพาะบริษัทยักษ์ใหญ่นะที่สิงคโปร์เนี่ยมีนะฮะ Life Group ถามอาจารย์ออสมันราคาเท่าไหร่แพงนะท่านขอซื้อมาเถอะจะได้เช็คว่าสารสกัดจากธรรมชาติในพืชแต่ละตัวเนี่ยมันจริงหรือไม่นะฮะท่านก็อนุมัติให้ซื้อและตอนนี้อยู่ที่นี่เรียบร้อยครับ library ตัวนี้นะครับ อีกเครื่องที่ขออนุมัติการจัดซื้อเพื่อตรวจตัวเองนะฮะก็คือ HPLC นะฮะภาษาอังกฤษก็คือ High Performance Liquid Chromatography ภาษาไทยก็คือเครื่องตรวจสอบสมรรถนะสูงระบบของไหล นะฮะ เนื่องจากผลิตภัณฑ์ของ Life Group ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มละลายน้ำเช่นกาแฟโอเคนะฮะน้ำนี่มันมีขั้วนะมันถึงละลายกันได้เพราะฉะนั้นสารที่ธรรมชาติสร้างออกมาเนี่ยบางตัวมันก็ละลายน้ำมีขั้วมันใช้ GCMS วิเคราะห์ไม่ได้มันต้องใช้ HPLC นะฮะผมก็เลยขอบวกตัวนี้ไปด้วยนะครับซึ่งปกติห้องแลบในบริษัทยักษ์ใหญ่จะมีแค่ตัวเดียวแต่เราขอ2เพื่อตรวจซ้ำโอเคนะฮะตัวนี้มูลค่า7ล้านอยู่ที่ Life Group เรียบร้อยโอเค พูดง่ายๆตรวจให้พรุนตรวจให้สะใจตรวจให้มันเช็คให้มันชัวร์นะครับอีกหนึ่งสิ่งถ้าท่านไปบริษัทยักษ์ใหญ่ท่านจะเห็นเขาติดที่ป้าย ด้านหน้านะครับ ผ่านระบบ ISO 9001 นะครับเราไปที่อย.เพื่อไปขอเลขอย.ให้กับผลิตภัณฑ์แต่ละอันอย.ก็ขึ้นป้ายใบเบิ่มเลยนะฮะอย.ได้รับการ certify ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับโลก ISO 9001 2015 ผมก็เลยถามขออนุญาตท่านประธานบริษัทว่าท่านครับ ผมขออนุญาตนำบริษัทของ Life Group เข้าสู่การตรวจสอบระบบ ISO นะฮะ International Standardization นะครับของ 9001 และ 14001 พูดง่ายๆชาวบ้านเนี่ยเขาสอบจองหวนอันเดียว เราขอสอบเบิ้ลเข้าใจไหมฮะปรากฏว่าสอบครั้งเดียวผ่านทั้งสองมาตรฐานครับ ตอนนี้ Life Group International โดยเฉพาะโรงงานหลักที่ราชบุรีที่ผลิตนะครับ เป็น ตัวที่ supply สินค้าเข้าสู่สาขาทั้งหมด 15 แห่ง ได้รับมาตรฐาน ISO 9001 และ 14001 2015 เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาที่ตัวท่านประธานนิดหนึ่งนะฮะ ว่างเป็นเกี่ยวแขนอาจารย์ออส ไปโรงงานนั้นไปโรงงานนี้ ผงกาแฟที่กินอยู่ เทลงน้ำร้อนใช่ไหมฮะมันละลายช้าแกบอกว่าอาจารย์ออสทำยังไงมันจะละลายเร็วเหมือนผงกาแฟที่เรากินที่ฝรั่งเศส ผมบอกว่าท่านครับมันต้องทำเป็นผง granule ผง granule เนี่ยต้องใช้ fluid based spray dry ระบบนี้แกถามเท่าไหร่8 ล้านเซ็นแก๊กเดี๋ยวนี้นะครับเรียบร้อยอยู่ที่โรงงานครับ ต่อไปเนี่ยทุกอย่างจะเป็นระบบ fluid based spray dry ทั้งหมดนะครับเนี่ยนะฮะว่างไม่ได้ครับ ท่านประธาน active อาจารย์ออสก็ active นะฮะไปเจอที่ดินประมาณ500กว่าไร่นะครับของท่านหม่อมราชวงศ์กำรุณเทพเทวกุลบอกไปดูให้หน่อยสิอยู่ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะเราจะทำอะไรกันภาพต่อไปครับเราจะทำอะไรกันนะฮะเพราะตอนนี้กฎหมายบ้านเรากำลังจะพิจารณาในเรื่องนี้นะฮะ นั่นคือแคนนาบิสกัญชานะฮะกัญชงอะไรต่างๆนะครับสารที่อยู่ด้านซ้ายคือตัวฆ่ามะเร็ง สารที่อยู่ด้านขวาคือตัวทำให้ เราสลึมสลือนะครับก็คือพูดง่ายๆดูดกัญชาแล้วมึนไปเลยก็คือสารที่อยู่ด้านขวาตอนนี้องค์การเภสัชกำลังผลิต สายพันธุ์กัญชาที่ให้ผลิตสารด้านซ้ายออกมาให้มากเพราะตัวด้านซ้ายเนี่ยมีฤทธิ์ในการฆ่าเซลล์มะเร็งบางตัวนะครับสามารถที่จะทำให้การไมเกรนหายไปนะคนที่เป็นพาร์กินสันหยุดชักได้นะครับหลายเรื่องเลยนะฮะถามว่า Life Group เราอยู่นิ่งไหมไม่อยู่ครับนี่คือ R&D Research and Development หรือวิจัยและพัฒนาของบริษัท Life Group ครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ขอให้พวกเรานะครับถ้ามีโอกาส ผมอยากให้ ไปดูของจริงที่ราชบุรีนะครับอำเภอโพธารามนะครับ ทางบริษัทมีนโยบายที่ชัดเจน นะฮะจนทำให้อาจารย์วีรชัย นะผู้ซึ่งชอบตรวจนั่นตรวจนี่บางคนก็รู้จักผมอยู่แล้วนะฮะ ตอนที่ผมเข้ามาเป็นที่ปรึกษาผมจับตรวจหมดเลยทั้งโรงงานโอเคนะฮะ พูดง่ายๆก็คือเราปราศจากข้อสงสัย นะครับสิ่งที่เราเคลือบแคลงสิ่งที่เราคิดเขาเรียกว่ามโน เข้าใจไหมฮะมโนในด้านดีก็โอเคบางคนมโนในด้านไม่ดี เพราะฉะนั้นทำยังไงมันจะจบในเรื่องของมโนอย่างนี้ก็คือโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับไปดูได้เช็คได้ตรวจสอบได้ทุกอย่างที่ ต่างชาติหรือบริษัทยักษ์ใหญ่มี Life Group มีทั้งหมดเพราะฉะนั้นขอให้เชื่อมั่นแล้วก็ขอให้พวกเรานะครับเดินหน้าเนี่ย backup ด้านหลังไม่ต้องห่วงนะครับก็ เดินหน้าได้อย่าง มั่นใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าหรือว่ามาตรฐานการผลิตต่างๆนะครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ โอกาสแล้วก็รับฟังผมในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ